คุยกัน ในเรื่องที่ได้มีการประชุมนะครับ ร่วมกัน 77 จังหวัดเมื่อวานนี้นะครับ โดยท่านประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับ เราจะมาพูดคุยกัน ด้วยเรื่องของ การ ใช้หรือการ ขอใช้งบประมาณนะครับ ในส่วนของ แผนปฏิรูปเศรษฐกิจนะครับ ที่กำลังจะดำเนินการอยู่นะครับ คือเนื่องจากว่าในวันที่ 25 นะครับ ที่ผ่านมา ทาง สภาพัฒน์นะครับ แล้วก็ทางสภาคนพิการทุกประเภทของเรานะครับ โดยคณะกรรมการของเราได้ รับข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ งบประมาณ 4 แสนล้านบาทที่จะ ปฏิรูปประเทศเรานะครับ หลังจาก ที่เราได้รับ ความเดือดร้อนจากวิกฤตการณ์โควิด -19 นะครับ ทางสภาเราเองครับได้ มองเห็นว่าหรือเล็งเห็นว่าคนพิการเราเนี่ยกลุ่มคนพิการเราน่าจะมีส่วนร่วมนะครับ ในการที่จะ มาปฏิรูปประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นจึงได้มี นโยบายเร่งด่วนนะครับ ให้จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ได้ทำโครงการนะครับ เพื่อขอใช้งบประมาณ ในกรอบวงเงิน 4 แสนล้านบาท เพื่อ พัฒนาคนพิการนะครับ ในจังหวัดของเรานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย จึงได้มีการ นัด พวกเราทุกคนมาคุยนะครับ กันอย่างเร่งด่วนนะครับ ทราบว่าวันนี้ก็ ยังมีไม่สะดวกอยู่บางท่านนะครับ ติดภารกิจนะครับ แต่ก็ ถือว่าที่มาร่วมพูดคุยกันนั้นก็เป็นแกนนำนะครับ ก็ทั้ง พี่ยานวุฒิแล้วก็ พี่อาจารย์รัตนาพรนะครับ ก็จะใกล้ชิดกับแต่ละท่านอยู่แล้ว ก็จะ ฝากข้อมูลนี้นะครับ ไปแจ้งกับทุกท่านร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในห่วงเวลาที่เราต้องเร่งรีบเนี่ย ในกรอบของ สภาพัฒน์นะครับ ในกรอบเวลาที่เราได้รับก็คือภายในวันที่ 5 เดือนนี้เองนะครับ แต่เราจะต้อง ดำเนินการส่งโครงการที่เกี่ยวกับแผนปฏิรูปเศรษฐกิจขออนุญาตเรียกสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ในหัวข้อ 3.2 นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการ ฟื้นฟูแล้วก็พัฒนา นะครับ หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ โครงการด้าน อาชีพนะครับ หลายๆอาชีพ อาจจะเป็นเกษตร หรืออาจจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการ เราเรียกว่า กระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเรานะครับ ทั้งนี้แล้วเนี่ยอยากให้แต่ละองค์กรคนพิการในจังหวัดเราเนี่ยนะครับทำโครงการเข้ามาแล้วก็รวบรวมนะครับให้เป็นแพ็คเดียวกันนะครับ เป็นแพ็คของสภานะครับแล้วก็ ร่วมกันยื่นไปที่จังหวัดเนื่องจากจังหวัดเนี่ยจะมีคณะ กรรมการบูรณาการนะครับ เพื่อที่จะคอยกลั่นกรองโครงการเราแล้วก็ส่งไปให้ผู้ว่าอีกทีหนึ่งแต่ของเราเนี่ยจะส่งไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนเพื่อให้ผู้ว่าราชการส่งไปที่คณะกรรมการบูรณาการที่ว่านี้นะครับอีกที่หนึ่งแล้วถึงค่อยย้อนกลับไป คือขั้นตอนการกลั่นกรองโครงการเราค่อนข้าง เราเรียกว่าเป็นระบบที่ หลายขั้นตอนนะครับหลายขั้นตอนผมจะพยายามใช้คำที่ไม่พาดพิงใครดีที่สุดก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทาง คณะกรรมการสภาเราเองนะครับก็ได้ทำหนังสือไป2ฉบับ ฉบับแรกก็ไปถึง ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ชื่อเต็มก็กระทรวงการพัฒนาขาดการตลอดนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็ท่านเลขาสภาพัฒน์นะครับเพื่อที่จะ ขอมีส่วนร่วม ในการ ปฏิรูปเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับเราไม่อยากให้มีการแบ่งว่า คนพิการเป็น คนอีกกลุ่มหนึ่งไหมนะครับเราคนพิการเองก็มีศักยภาพพอที่จะ ปฏิรูปร่วมปฏิรูปเศรษฐกิจไปควบคู่ไปกับรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้แล้วเนี่ย เราไม่ได้จำกัดว่า จะต้อง เป็นโครงการที่มีมูลค่าสูงหรือ ไม่มีมูลค่าเลยนะครับมันอยู่ที่ว่า ในแต่ละประเภทความพิการที่เราดูแลอยู่นะครับต้องการโครงการประเภทไหนนะครับอย่าง ทางผู้ปกครองออทิสติกเองที่เราเห็น ความโดดเด่นของกิจกรรมนะครับในโครงการที่ผ่านมาก็จะเป็นโครงการ เลี้ยงไก่ไข่นะครับแต่เพาะโทษครับไม่ใช่เพาะสิเนาะเลี้ยงไก่พันไข่นะครับ ก็ มีประสบการณ์แล้วเรายังสามารถที่จะต่อยอดในส่วนของ โครงการเหล่านี้ได้อีกนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนพิการเอง มีอาชีพนะครับในการเขียนโครงการนะครับมันจะมีแบบฟอร์มอยู่2แบบฟอร์มผมขออนุญาตอธิบายรวบไปก่อนเลยนะครับในส่วนของคุณจันเองถ้ามี ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรบกวนเดี๋ยว ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับก็จะมีแบบฟอร์ม เรียกโครงการฉบับ ย่อ นะโครงการฉบับย่อก็คือ ก็ มีรายละเอียดคร่าวๆก็จะเป็นหลักการและเหตุผลวัตถุชื่อโครงการหลักการและเหตุผลวัตถุประสงค์กลุ่มเป้าหมายผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็ เขาเน้นเรื่องของความชัดเจนนะครับต้องเขียนให้ชัดเจนว่าเราพัฒนากลุ่มเป้าหมายกี่คน แล้วประโยชน์ที่ได้รับจะมีประมาณกี่คนเราไม่ใช่คำว่าประมาณเนี่ยก็คือใส่จำนวนลงไปเลยให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือโครงการฉบับเต็มนะครับโครงการฉบับเต็มก็คือ เขาก็จะมี แบบฟอร์มมาให้นะครับ แบบฟอร์มก็จะมีทั้งสองแบบฟอร์มทั้งแบบฉบับย่อแล้วก็ฉบับเต็มนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับการยื่นโครงการเข้าไปที่กองทุนนะครับแต่รายละเอียดอาจจะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ทำควบคู่กันไปคือตอนนี้อยากให้มีฉบับย่อมาให้เสร็จก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ยื่นฉบับย่อให้ ทางผู้ว่าส่งไปให้คณะกรรมการ บูรณาการของจังหวัดได้พิจารณาก่อนแต่ณตอนนี้ครับเรากำลัง ยังรออยู่ว่าทางสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเองจะให้เราดำเนินการใน กรอบประมาณไหน แต่ณตอนนี้เลยให้เราเขียนโครงการเตรียมไว้รอได้เลยครับในทุกประเภทความพิการนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของข้อคำถามอื่นๆ นะครับที่ได้พูดคุยกันแต่หลักๆแล้วจะอยู่ในเรื่องของ การเขียนโครงการเพื่อขอใช้งบประมาณในกรอบวงเงิน 400,000 ล้านบาทนะครับเพื่อปฏิรูปเศรษฐกิจของเรานะครับ ข้อมูลเบื้องต้นจะมีประมาณนี้ครับคุณจันมีเพิ่มเติมไหมครับ
คือตอนนี้ค่ะสถานการณ์ก็คือว่าอยากให้ทางแต่ละจังหวัดนะคะสภาจังหวัดแต่ละจังหวัดได้มีการพูดคุยกับองค์กรคนพิการแต่ละประเภทนะคะว่า จะแต่ละองค์กรแต่ละประเภทเนี่ยมี ความต้องการในการที่จะทำโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของคนพิการภายในจังหวัดของตนเองยังไงอะนะคะอันนี้ก็ ว่าสองแบบฟอร์มอะนะคะ แต่ว่าแบบฟอร์มที่อยากให้ทำก่อนอาจจะเป็น แบบฟอร์ม policy brief อะค่ะที่เป็นแบบฟอร์มสั้นๆน่ะนะคะก็จะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นน่ะนะคะที่เราอาจจะต้อง รีบทำแล้วก็เราจะได้มีการขับเคลื่อนแล้วก็ไปคุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะว่าทางองค์กรคนพิการเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของ แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในจังหวัดเนี่ยได้ยังไงอะนะคะ
ครับผม ก็ ถ้าในกรณีขององค์กรคนพิการเราแต่ละประเภทความพิการสามารถดำเนินการเขียนโครงการได้เร็วนะครับเอาเป็น brief policy นะครับก็จะเป็นแบบสั้นนะครับฉบับย่อเรานะครับน่าจะมีมัน 5-6 ข้อโดยประมาณนะครับถ้าเขียนเสร็จได้เร็วก็นัดผมได้เลยนะครับก็ เราก็พร้อมที่จะเข้าพบนะครับเอาโครงการของเราเอาแผนโครงการของเราทั้งหมดรวบรวมแล้วก็เข้าพบท่านผู้ว่าได้นะครับ ไม่ทราบว่า สัปดาห์ จริงๆเขาให้วันที่5นะครับทางเราจะทันไหมครับวันที่5ตาทันครับตาทัน อาจารย์ทันไหมครับของสติปัญญาครับวันศุกร์ ตอนนี้ไม่มีใครเปิดไมค์เลย
ไก่ของออทิสติกน่าจะทันไก่เดี๋ยว
ครับ
แล้วเราไปยื่นหน่วยงานไหนล่ะที่จังหวัดเนี่ยมีแต่จังหวัด
ไป
ผู้ว่าเราหรือยื่นกับใคร
หาครับไปหาเราเข้าพบผู้ว่าเลยครับขอเข้าพบผู้ว่าเลย
โอ้มันไม่มีหน่วยงานรองรับรองก่อนเลยต้องตรงผู้ว่าเลยเหรอ
ถ้าเราไม่ตรงผู้ว่ากบจก็น่าจะรับเราโทษผมไม่แน่ใจเรียกถูกกบจถูกน่าจะรับเรายากครับเพราะว่ามันจะต้องให้ผู้ว่าส่ง ไปสู่คณะกรรมการบูรณาการจังหวัดที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงครับ
หมายถึงว่าเราโครงการเนี่ยรวมกันในพบผู้ว่าเลยใช่ไหมไม่ต้องผ่านอะไร
ใช่ครับเดี๋ยวจะ ครับเราทำหนังสือปากหน้าถึงผู้ว่าโดยตรงครับ
ก็ถ้ามันมีความชัดเจนในเรื่องกรอบโครงการว่ามันครอบคลุมอะไรบ้างนะแล้วก็รูปแบบ นะมันก็คงไม่มีปัญหาในการเขียนโครงการนะวันสองวันก็เสร็จ
ครับ
เราก็นัดกันเผื่อผมไว้สักวันที่4ก็ได้
ครับ
ถ้าวันที่5เดี๋ยวเผื่อมีปัญหาอีก
ได้ สี่ได้ครับสี่ก็ได้
นะ ถ้าวันที่4นะเราก็นัดกันพร้อมกัน
ครับ ครับพฤหัสที่สี่
เผื่ อมีปัญหาวันที่5ถ้านัดวันสุดท้ายก่อนก็ได้เอาก่อนวันที่5
เร็ว